ย้อนกล่าวถึงเดิม ได้รอเจ้าดำนั้นอย่างกระวนกระวาย
จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เจ้าดำเอ้ย ไปตั้งนานแล้วสนุกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ยังไม่เห็นเลยว่าลูกแต่งตัวยังไงเนี่ย
เจ้าดำนั้นยังไม่รู้ว่า ที่บ้านกำนันนั้นเกิดเหตุอะไรขึ้น
แหมถ้ามีปืนซะหน่อยถ้ามีปืนนะมึงเป็นเรื่อง
อะไรกันเนี่ยพวกมึงเนี่ยฮะ
นี่ไม่น่าเรื่องมันไม่น่าเป็นเรื่อง
ไหน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พวกมึงแต่งตัวกันอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยไปเนี่ย
อาจารย์ไม่เท่าไรดูลูกแกนู่น
เออกูยังไม่เห็นลูกกูเลย
โอ้โหมันไปซื้อชุดโคตรหล่อเลยแม่
เป็นไงหล่อไหม กูว่าแล้วไอ้ดำมันไม่ตกเทรนหรอกมันวัยรุ่น
หวีผมอีกอ่ะเป็นไง
เฮ้ย
จำไม่ได้สิ
ดำอู้ทำไมเอ็งหล่ออย่างนี้นี่ลูก
แม่ก็ชมข้าเกินไป
ดำเอ้ยเอ็งคิดได้ยังไงเนี่ยซื้อชุดนี้มาเนี่ยฮะ
โอ้แม่นี่เทรนใหม่นะแม่นะ
ว่าแล้วอู้ยังไงลูกก็หล่ออยู่แล้วล่ะลูกโอ้โหแล้วเป็นอะไรเนี่ย
แม
พวกมึง่
ให้ดำยืนใหม่ไว้ฮะ
ดำยืนดีๆสิลูกนี่แต่ดูเอ็งก็ฟัดก็ฟิตอะไรโมโหใครมาหรือเปล่าเนี่ย
แม่ ถามหน่อย แค่นี้ ฟิตพอหรือยัง
อึดอัดตั้งนานแล้ว
พอลูกพอแล้วถ้ามากกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้ว
พอแล้ว
เจ็บใจแม่
เจ็บใจอะไร
แม่รู้ไหมว่าข้าไปงานเลี้ยงรับในอำเภอ
เออ
คนใหม่ มันโหเก๊กนู่นมันหล่อ แต่งตัวโหมันเหมาหมดเลยเวลาไปลำวงมันเหมาหมดพอข้าเข้าไปลำเลยเนี่ยมันโมโห
เนี่ย
เพราะว่า ทุกคนมองแต่ข้าคนเดียวเลยแม่
ฮะ
ในงานทั้งงานเห็นข้าเนี่ยอ้าปากค้างเลยแม่
แสดงว่าลูกของแม่หล่อนะสิลูก
สักโถแม่ตั้งแต่ปากซอยเข้าไปในงานแม่
นั่นไง
อ่าฮะ
นี่
นั่นไง
หมานี่ยังอ้าปากค้างแม่
ขนาดนั้นเลยเหรอดามเอ้ย
มันไม่รู้มันจะเห่าหรือจะหอนดี
โอ้โห
แล้วยังไงลูก นานๆเห็นแต่งหน้า
ที่แน่ๆแม่ข้าจะบอกอะไรให้เพราะข้าไปลำเนี่ยไอ้นายอำเภอมันต่อยหน้าข้า
อ้าวอะไรขนาดนั้นเลยหรือไงเนี่ย
ต่อยเปี้ยเลยแม่
เอ้า
แล้วมันเจ็บอ่ะมันเจ็บอ่ะ
โอ้โห
ใจเนี่ยมันไม่ได้แม่
โอ้โหดำเอ้ย
พานกระต่ายมันไม่ยามถึงที่นะแม่
เอ็งก็ไม่น่าไปมีเรื่องกับเขานะลูกเขาไปถึงในอำเภอน่ะ
ไม่รู้หมดหนาวนี้ฉันขอข้าวเพิ่ม
อะไรอีกล่ะ จะเอาไปไหน
ขาย ซื้อปืน
เออ
เดี๋ยวจะไปยิงมัน
สามก็บอกแม่
เนี่ยมันจะมากไปแล้วเอ็งนี่ยังไงเนี่ยฮะเขาเป็นใหญ่เป็นโตไปมีเรื่องกับเขาได้ยังไง
ไม่รู้อ่ะฉันขอข้าว2 ไร่
โอ้โหตั้ง2 ไร่
ซื้อปืน
ไปเลยเองไปพักเลยไปพักก่อนสงบสติอารมณ์ก่อน
ไปยิง เฮ้ย เดี๋ยวกูบ้านน้ำก่อนนะ
เออ
ไปไหน
ไปตุ้มอีกแล้วไอ้ลูกคนนี้
ไป
เออ ไปมีเรื่องกับเขาได้ยังไง